สวัสดีจ้า เดี๋ยวป้าจีจะพามาทำ ใบผงชูรสไว้ใส่กับข้าวนะคะ นี่ค่ะ เราเลือกเอาแต่ใบแก่ๆนะคะ ล้างน้ำเสร็จ ใบผงชูรส มีรสหวานใช้แทนผงชูรสได้ค่ะ ล้างเสร็จแล้วเราก็จะนำมาหั่นนะคะ หั่นฝอยๆแล้วก็ไปตากแดดจ้า เดี๋ยวป้าจีหั่นก่อนนะคะ อุ้ย โทรศัพท์ เสียงพัดลมหวูๆ นี่ค่ะ กล้องก็มืดเลยนะวันนี้ เอากรรไกรหั่นเป็นชิ้น ฝอยๆนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปตากแดดจ้า ผงชูรสใบผงชูรสมันมีรสหวานอยู่แล้วเนาะ นอกจากเราจะเอาไป ลวกไปทำผักดองแล้วเรายังทำแปรรูปเป็นผงปรุงรสได้ค่ะ อินเทอร์เน็ตทำให้เรานำมาประยุกต์ใช้ได้ป้าจีก็เปิดดูในอินเทอร์เน็ต ว่าสามารถใช้แทน ผงนัวได้นะคะเนี่ยเพราะว่า ผักผงชูรส มีรสหวาน หั่นฝอยๆเสร็จก็เอาไปตากแดดนะคะเลือกเอาแต่ใบแก่ๆนะคะ ตากแดดเสร็จแล้วก็ไปคั่วไฟ ให้มันมีความชื้นไล่ความชื้น ออก คั่วไฟเสร็จก็เอาไปปั่น นี่ค่ะพี่น้องแห้งกรอบเลยค่ะตากแค่แดดแดดเดียวเองนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปคั่วไฟนะคะ อันนี้ คั่วไฟไล่ความชื้นอีกระดับหนึ่ง มาค่ะเรามาไล่ความชื้นออกนะคะ เรามาคั่วไฟนี่ค่ะ เปิดไฟอ่อนๆ สังเกตไอความชื้นเขาระเหยออกมา ผสมใบ ที่ใส่ต้มไก่ของเราเข้าไปด้วยนะคะ จะได้เพิ่มความนัว เพราะว่า ปลูก ไว้ต้นหนึ่งเอามาใช้ประโยชน์ได้ ไม่ได้ใส่เฉพาะต้มไก่นะคะเราใส่ ผสมในผงปรุงรสด้วย นี่ค่ะพี่น้องกระด้งใหญ่ๆได้แค่นี้ ปั่นจนให้เป็นละเอียดเลยนะคะ สำหรับคนที่ไม่กินผงชูรส เพราะว่ามันมี โซเดียมสูง เรามีทางเลือกนะคะ ใช้ใบผักผงชูรสที่มีรสหวานอยู่แล้วเนี่ย ปรุงอาหารใส่ลงไปเลย ปลอดภัยค่ะเพราะว่ามันเป็น พืชจากธรรมชาติ ปั่นละเอียดผงสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแพ็คใส่กระปุกไว้ใช้นะคะ คู่ครัวเรือน ใส่กระปุกไว้ใช้นะคะ ได้หนึ่งกระปุก ผงละเอียดดีมากเลยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะที่เข้ามาชม คลิป ทำใบ ใบผงชูรสทำเป็นผงปรุงรส สวัสดีค่ะ